ใช่ครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึง Super Marine Spitfire สุดยอดเครื่องบินใบพัดขับไล่ในสงครามโลกครั้งที่สอง มันถูกพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น ปรับปรุงเครื่องยนต์ ปรับปรุงอาวุธปืน แก้ข้อบกพร่องต่างๆของตัวเครื่องบิน จนเราก็ได้ Spitfire รุ่นสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด คือ Spitfire เอส เอ็ม เค ยี่สิบสี่ ครับ เราผ่าน intro มาได้แล้วนะครับ เย้ และผู้ชมส่วนมากที่เขากำลังดูผมเนี่ย เขาไม่กดติดตามกันนะครับ ผมจะไม่ขออะไรมากครับ ช่วยกดติดตามให้หน่อยและไลค์ด้วยจะดีใจมากครับ ขอบคุณครับ เราก็มาต่อกันที่ Flight Performance ของเธอกันดีกว่า ตัวเธอเป็นเครื่องบินใบพัดที่ถูกขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Griffin หกสิบเอ็ด ให้พลังสูงสุด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไหนจะใช้น้ำมันอย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ออกเทน ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นั้นดีขึ้นเป็นอย่างมาก การไต่ระดับความสูงนั้นแทบจะไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่าเธอนั้นสามารถไต่ระดับความสูงได้ใกล้เคียงกับเครื่องบินเจ็ตช่วงเริ่มต้นเลยครับ ส่วนความคล่องตัวนั้นก็ไม่ต้องพูดเยอะครับ เพราะว่านี่เป็นจุดเด่นของเครื่องบินตระกูลนี้ทุกลำ มันสามารถ turn flight สู้ได้แทบทุกลำใน rate นั้นเลย และประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทุกคนแม่งจะเลี้ยวสู้กับเราหมดเลย ส่วนปืนเป็นปืน ยี่สิบ มิล Hispano สี่ศูนย์สี่ Cannon จำนวน สี่ กระบอก กระสุนรวม หกร้อยห้าสิบ นัดครับ ถ้าคุณยังไม่อัพปืน ปืนนี้ก็จะขึ้นชื่อว่าเป็นปืนที่ส้นตีนที่สุดเท่าที่คุณนั้นจะได้เคยสัมผัส แต่ถ้าคุณอัพปืน นี่ก็จะเป็นปืน ยี่สิบ มิล ที่ดีที่สุดเท่าที่คุณนั้นจะได้เคยสัมผัสมันเหมือนกัน กระสุนที่ผมแนะนำก็คือกระสุน Stealth ครับ ข้อเสียของเธอก็น่าจะแค่แม่งเปราะบางมากแค่นั้นแหละครับ วิธี เล่น สปิต ไฟร์ เอฟ เอ็ม เค ยี่สิบสี่ เพิ่มขีดแดงด้วย อ่า นี่ไง โอเค ผมจะขึ้น setting ของเครื่องบินที่ผมตั้งไว้แล้วกัน คุณอาจสงสัยครับว่าผมพกน้ำมันไปเยอะจังวะ มันไม่หนักเครื่องเหรอ คือมันเป็นงี้ครับ ไอ้เครื่องบินลำนี้แม่งยิ่งเร่งเครื่องนานเท่าไหร่ มันยิ่งกินน้ำมันมากกว่าปกติครับ ผมเลยพกให้แม่งเยอะๆไปเลย เพื่อจะได้เร่งเครื่องได้นานๆ และสามารถอยู่ได้จบเกมครับ ตอนเริ่มเกมมาคุณก็เร่งเครื่องไต่ให้ได้ประมาณสัก สี่พันถึงห้าพัน กำลังดีครับ การเลือกศัตรูของเราก็ขึ้นอยู่กับความสูงเป็นหลัก ใครอยู่ความสูงใกล้ๆเราก็ให้เอามันก่อน และกรณีที่คุณจะมีปัญหาเป็นส่วนมากคือ ไอ้พวกเล่นเครื่องบินเจ็ตมันบูมเป็นซูมใส่คุณนะ มันไม่ได้โง่มาเลี้ยวสู้กับคุณ มันยิงแล้วมันหนี วิธีแก้พวกนี้ส่วนมากผมก็พยายาม reversal ใส่แม่ง หรืออีกกรณีก็คือมันยิงและดิ่งหนีจากคุณ อันนี้ยิ่งแก้ง่ายเลยคือไม่ต้องดิ่งตามครับ ยิ่งคุณอยู่สูงกว่ามันเท่าไหร่คุณก็ยิ่งได้เปรียบมันมากเท่านั้น ทีนี้ก็โหมด กาว อาร์ วี โหมดที่คุณนั้นจะไม่ได้ใช้ความสูงในการสู้อีกต่อไป เน้นครองน่านฟ้าและช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมของคุณเป็นหลัก loadout ที่ผมแนะนำก็คือจรวด อาร์ พี สาม กับจรวด Triplex อาร์ พี ครับ พกคู่กันไปด้วย จรวด อาร์ พี สาม ถึงแม้แม่งจะโดน nerf จนขยะแล้วก็ตาม แต่มันก็พอยังเล่นได้อยู่ครับ ส่วน Triplex อาร์ พี มันก็คือจรวด อาร์ พี สาม สามลูกมัดรวมกัน ใช้ยิงไอ้พวกรถถังที่มันหนาขึ้นมาหน่อย การยิงก็ดูตาม YouTube เอาครับ ช่องอื่นเขาสอนกันเกือบหมดแล้ว ถ้าคุณยิงไม่แม่นผมก็แนะนำให้ยิงใกล้ๆเอาครับ แบบอยู่ในความเร็วต่ำๆ มันเล็งง่ายดี คะแนนที่ผมให้ลำนี้ก็จะเป็น เก้า เต็ม สิบ ครับ หักหนึ่งเพราะว่าจรวด อาร์ พี สาม โดน nerf มาแล้วแม่งยิงโคตรยาก ไม่ก็ผมแม่งกากเองเล็งไม่โดน นี่เป็นเครื่องบินใบพัดที่สามารถซัดให้กับเครื่องบินเจ็ตเริ่มต้นทุกลำครับ และมันยังเป็นอันตรายต่อรถถังศัตรูด้วยจรวดของมันอีก คงไม่มีเครื่องบินลำไหนที่น่ากลัวเท่ากับลำนี้แล้วล่ะครับ ถ้าคุณกำลังปั่นสายวิจัยอังกฤษ คุณจะข้ามก็ได้นะครับ เพราะว่าแค่ เอ็ม เค ยี่สิบสอง นี่ก็แทบจะเพียงพอต่อ หกจุดเจ็ด ระดับหนึ่งแล้วครับ แต่ถ้าอยากเล่นอะไรสนุกๆลำนี้ผมก็จะแนะนำเป็นอย่างมากครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรให้พูดต่อแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ